ดราม่าเดือด ทำไมแอนถึงไม่ชวนเบลล่าเล่นละครทั้งที่ฮอตจนนางร้ายนินทาเผยความจริงที่แท้ ดราม่ามาเลย จากกรณีที่มีคนไปตั้งกระทู้ Pantip ค่ะว่าทำไมแอนทองประสมถึงไม่เคยชวนเบลล่ามาเล่นละคร เบลล่าอยู่ในฐานะสุดฮอตระดับเบอร์หนึ่งของวิกคลองเตย ที่ตอนนั้นมีงานโฆษณาชุกมาก จนนางร้ายนอกจอบางคนถึงกับตาร้อน ต้องหาพรรคหาพวกออกมาล้อมวงนั่งนินทา คงเพราะถูกปาดหน้าไปหลายงาน เจ้าของกระทู้อยากถามว่าทำไมระดับนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องสามอย่างแม่แอนทอง ถึงไม่เคยชวนนางเอกเบอร์หนึ่งในปัจจุบันอย่างเบลล่ามาร่วมงานด้วยคะ เรียกว่ากระทู้นี้ทำเอาเกิดประเด็นถกเถียงต่างๆนานา บ้างก็บอกว่าถามเบลล่าก่อน บ้างก็บอกว่าคาแรคเตอร์อาจจะไม่ตรงกับละคร หรือคิวยังไม่ได้ บ้างก็ดราม่าต่างๆนานาเลยค่ะ อาทิเช่น ดูจากผลงานเบลล่าแล้วตารางงานน่าจะแน่นมากๆ นางเอกประจำสองคนผลัดกันเกือบทุกเรื่อง จะเอาเรื่องไหนมาให้เบลล่า บารมีข่มกันค่ะ แม่เสือสองนางอยู่ร่วมไม่ได้แน่นอน ยาย่าคิมวนๆไปก่อนจ้า อาจจะยังไม่ได้บทที่ถูกใจเจ้าตัวก็ได้ขณะที่ทีมข่าวได้รับการยืนยันจากคนใกล้ชิดแล้วว่าผู้จัดละครเจ้าหญิงวงการอย่างแอนทองประสมเคยติดต่อเบลล่ามาเล่นละคร โดยติดต่อไป สองถึงสาม เรื่องแล้ว แต่ได้รับการปฏิเสธ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ